คุณด้วยฮะ
เป็นไง เป็นไง
หิวแล้วมั้งนะ
เออเหมาเลยเสียค่าเสีย อันนี้เสียทองหล่อ
ว้ายอุ้ยคืนนี้พี่แทคต้องจัดไปฉีดเลยนะคะ
ใช่
คุ้มมากครับราคาวันนี้คุ้มมากบอกเลยนะครับผมว่าซื้อไปสามขวดเนี่ยทำไมต้องเป็นสามขวด
ขวดฝา
เพราะว่าเราสามารถใช้ได้ทุกโอกาสทุกงานไม่ว่าคุณจะเที่ยวทำงานหรือจะไปออกเดทนะครับทั้งสามกลิ่นเนี่ยคุณสลับใช้ได้เลยหรือคุณจะไปแบ่งกับเพื่อนๆก็ได้แต่บอกเลยว่าสามกลิ่นนะไม่ฉุนนะครับผมแล้วละมุนละไมคือหอมหวาน
เออ ครับ อืม ก็ได้
แล้วแบบดูแบบเขาเรียกว่าทำให้เราฉีดไปแล้วไม่เวียนหัวนะครับอันนี้บอกเลยเป็นน้ำหอมที่ฉีดแล้วไม่เวียนหัวฉีดสามกลิ่นพร้อมกัน
เออ เออเออ
mix and match ได้อย่างสวยงามเลยนะฮะอ่า
ใช่ ตอนนี้ถ้าพูดถึงนะข้างขวาถ้าสมมุตินะแม่เนี่ยเป็นสวรรค์ แล้วน้องเขาเนี่ยอยู่ในนรกเนี่ยแม่คิดว่าผมจะเลือก แม่คิดว่าผมจะเลือกอะไรแม่คิดว่าผมจะเลือกไปสวรรค์หรือนรก
กูว่ากูว่าคนทุกคนต้องขึ้นสวรรค์สิ
อะแต่ถ้าสมมุตินะทุกคนทุกคนที่อยู่ในไลน์นี้ถ้าผมนะฮะมีทางซ้ายคือสวรรค์
เออ
ข้างขวาคือนรก
เออ
เออ
ผมคุณคิดว่าผมเนี่ยจะเลือกทางไหนกด
จะเลือกไปนรกหรือสวรรค์
กดหนึ่งไปสวรรค์กดสองไปนรก
คืออย่างนี้ค่ะพี่แทคพี่แทคอะมาลงนรกกับหนูก่อนแล้ว
นี่
เออ
เดี๋ยวพาเดี๋ยวจะพาพี่แทคขึ้นสวรรค์ทีหลัง
ใช่แล้วคือแล้วครับ
เอ อใช่ไหม
อ่าพี่ไปไม่ไปกับยาย พี่ขอขึ้นสวรรค์แป๊บนึง
หน้าแม่ไม่พร้อมเลยเมื่อกี้
เออขอขอขึ้นสวรรค์ไปหาแม่ก่อนพาอยู่กับแม่ก่อนนะ เนี่ยตั้งแต่สักคิ้วมาเนี่ยมันงามเนาะ เออ
คิ้วนะคิ้วดี
เออเออคิ้วดีเออ
คิ้วเป๊ะเวอร์
นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูฝั่งนี้ดีกว่า
เออ เป็นไง
เออ
อ่ะหนูหนูแพ้อย่างเดียวหนูแพ้คิ้ว
เออ
หนูแพ้คิ้ว
คิ้ว
เฮ้ยหนูไม่ยอมนะนี่หนูวาดเส้น
คิ้วแพ้แม่
เออ
คิ้วมาตั้งแต่เช้าโตอินนะคะ
อันนี้วาด อันนี้วาด อันนี้สักจ้ะพี่พี่ขึ้นสวรรค์จ้ะ
คือเขาอะแพ้คิ้วกูอะแพ้จมูกเขาเลย
เฮ้ย
จ้ะนี่นี่
กูแพ้ตั้งแต่จมูกมาแล้ว
นี่ น่ะ
เออ
นี่ถ้าไปไปหาแม่เพราะแม่คิ้วสวยหนูแพ้แม่เพราะหนูไม่มีคิ้ว
ได้ เออโอ๊ย
หนูไม่มีคิ้วลูกหนูไม่มีคิ้ว
แต่หนูมีอะไรครับหนูมีอะไร
แต่หนูมีน้ำหอมอามิตาค่ะพอจะสู้คิ้วของแม่ได้ไหม
อืม
เอ
คะ
อ่
อ่า
เฮ้
า
อ
ย
เป๊ะเวอร์
เป๊ะเวอร์นี่เออแต่ขึ้นสวรรค์ดีกว่า ดูคิ้วแล้วขึ้นสวรรค์ดีกว่าขึ้นสวรรค์ไปกับแม่ดีกว่าอย่างน้อยชีวิตปลอดภัย
อย่างน้อยอย่างน้อยก็ขึ้นไป
จะไปไหนว่ามา
ชีวิต ชีวิตปลอดภัย
อย่างน้อยก็ขึ้นไปขึ้นไปท่องนะโมตัสสะข้างบน
ชีวิตปลอดภัย ใช่ชีวิตปลอดภัยชีวิตปลอดภัยนะฮะยังไงฝากด้วยถ้าสมมติซื้ออะไรนี่ไม่ทำซื้อที่ไหนครับ
เออ
อ่าก็คือเข้าไปติดตามเลยนะครับผมอ่าใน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 ของพี่แทคด้วยก็มีอยู่ในโชว์หวยเนาะ
ทั้งคู่ ครับ อืม
ใช่ครับผมแล้วก็เข้าไปติดตามที่น้ำหอมอมิตากันได้เลยนะครับอมิตาเพอร์ฟูมนะครับ
เออ เออ
ได้ครับผม
ไปติดตามที่น้ำหอมอมิตาฟาเพอร์ฟูมนะคะทุกคน
ได้ครับ
F
ว่าได้ครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
ครับ ได้ครับ
เขานำเข้าจากฝรั่งเศสนะทุกคน
ใช
อืม
่
น้ำหอมเนี่ยกลิ่นจะติดทนก็ต่อเมื่อมันจะเป็นหัวน้ำหอมและตัวนี้เป็นหัวน้ำหอมนะคะทุกคน
มา
อ่ะแม่ถ่ายรูปจ้ะมาหนึ่งสองอีกหนึ่งรูปนะจ๊ะหนึ่งสอง โอเคครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณลูกค้าขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สามารถกดได้อยู่นะคะสามารถกดได้เลยนะครับนี่อมิตานะครับแต่ไม่มีทาทายัง นะฮะ
อ๋อ
แม่อาจจะจำหนูก็ได้หนูจำแม่
ขอบคุณมากนะครับ
เหรอ ตอนนั้นเธอเป็นอะไรนะ
ไป
แต่งเป็น
เป็นยาว
อ๋อ แต่เธอเป็นเป็นตัวตัวตัว
อ้าว
ไปคุย
ตัว finale
ได้เพื่อนคุย นี่เหมือนได้เพื่อนคุย
อ๋อ
นี่ เหมือนได้เพื่อนคุย
แม่เชียร์หนู
เหรอเฮ้ยเธอ เธอเธอเขาไปลงแกรน
เอาดิดิดิ
เขาไปลงมิสแกรนด์เว้ย
หนูไปลงแกนด้วยนะคะ
อืม
จังหวัดจังหวัดอะไรจังหวัดอะไร
ฝากติดตามด้วยนะคะมิสแกรนด์สามจังหวัดชายแดนใต้ค่ะชื่อคิตตี้ปุณดานะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะค
จังหวัดอะไร อ่า
เอ่อสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะเอาใหม่สิแนะนำตัวใหม่สมมุติว่าแนะนำ
ะ
สมมติสม
ตัวนางงามเดิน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 มา
อ่ะเดินมาเดินมาเดินมาดิ
เราเดินจากประตูเลยอะ
เดินมาจากประตูเลย
เออ
ผ่านไฟมาเลยครับ
เขาเคยไปเดินแบบกับฉันที่ช่องห้าไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเคยเคยเดินแบบกับแม่
เคยเดินแบบกับแม่ที่ช่องห้า
ไหนแม่ไปเดินแบบเขาด้วยไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้เพื่อนเจอกันเพื่อนเจอกัน
ไม่มีเดินไม่มีการเดินก่อน
เออ
สามสองหนึ่ง
อ่ะเปิด อ่ะอันนี้ อันนี้มิอันนี้มิแกนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
แนะนำด้วยเออ
อ่ะ
น้องด้วย
เอาดูเอานี้มิสแกนพะเยา
อุ้ยหนูชิดซ้ายเลยนะเนี่ย
ติดต่อขอย้ายจังหวัดแล้วแม่
แนะนำตัวแบบแก
แนะนำตัวสิ
ผักเง่า
ได้ครับผมมากนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมาก
นะค
ครับ
นะครับ
ะ
ฝากน้องด้วยนะคะน้องลงมิดแกนนะคะ
ครับ
เอาให้ได้ไปแกนเลย
ค่ะอยากเข้ากล้องใหญ่ค่ะมิสแกรนด์สามจังหวัดชายแดนใต้นะค
ได้ครับผม
เอ่อฝากน้องด้วยนะคะ
ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
เออ
แต่ฮะแต่โหวต
ชื่อชื่อชื่อเล่นชื่อน้องเลยนะ
คิตตี้ค่ะ
คิตตี้เออ
คิตตี้อันนี้คิตตี้อันนี้คิดแคท
ฝากคิตตี้
เอ้ยคิดแคทอร่อยนะพี่แคท
นะฮะยังไงฝากด้วยนะครับอย่าลืมนะครับคุณแม่
โอเค เชียร์น้องด้วยนะคะทุกคนคิตตี้จากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
จ้า จ้า
มิดแกน
มิดแกนคิตตี้คิดได้ยังไงคนนี้ คิดได้ยังไง
เออ
นะฮะโอเคมานะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
อ๋อ เออ
สนุกสนานกันไป นะฮะ โอเค
เอาลูกค้าวิดีโอคอล
อุ้ยลูกค้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีครับ